ครับผมสำหรับงานในวันนี้นะครับก็จะเป็นรับชม อี พี หนึ่ง พร้อมๆกันนะครับผมกับแฟนๆเนาะก่อนวัน on air จริงนะครับจัดที่ชั้น หก สยามภาวลัยนะครับ ซึ่งวันนี้อ่ะก็ได้น้องๆนักแสดงนะครับอ่าเกือบอ่ายี่สิบ ชีวิตนะครับทั้งอ่าพี่ๆนักแสดงอ่าที่ร่วมในเรื่องด้วยนะก็มารับชมพร้อมๆกันกับแฟนๆนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่เรียกได้ว่าเป็นเรียกน้ำจิ้มเรียกน้ำย่อยดีกว่านะครับก็เลยมารับชมพร้อมๆกันในวันนี้ฮะ
สำหรับความพิเศษมันจะมีอะไรยังไงบ้างครับที่ในวันนี้ครับ
สำหรับความพิเศษนะครับวันนี้ก็คือแฟนๆน่ะหนึ่งเลยก็คือจะได้รับชมก่อนใครๆเลยนะครับสองคือจะได้รับชมพร้อมๆกับน้องๆ พร้อมกับแฟนๆทั่วโลกนะครับในระบบอ่าอ่า live streaming นะครับผมซึ่งเราจะรับชมไปพร้อมๆกัน แล้วก็ สาม ก็คือน้องๆจะมีโชว์พิเศษนะครับในเพลงประกอบซีรีส์พร้อมกับศิลปินในวันนี้นะครับแล้วก็ สี่ เลยก็คือนั่นแหละครับคือเป็นวันแรกที่เราจะได้รับชมซีรีส์ไปพร้อมๆกันครับ
ใกล้ฉายแล้วตื่นเต้นไหมคะ
ถามว่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นมากๆเลยนะครับผมเชื่อว่าน้องๆทุกคนก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับผมทุกคนในที่นี้ยังไม่มีใครได้ดูนะฮะจะดูพร้อมๆกันไปกับแฟนๆทั่วโลกและแฟนๆในฮอลล์วันนี้เหมือนกันครับ
เห็นว่าติดทวิตเตอร์เลยตั้งแต่ยังไม่ on เพราะว่าแฟนต่างชาติแบบเรียกร้องอยากจะดูอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆนะครับผมทั้งทั้งทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างชาติที่เรียกร้อง เพื่อที่จะดูซีรีส์ไปพร้อมกับแฟนไทยจากกระแส Twitter แล้วจนทำให้เราเนี่ยได้เข้าไปคุยกับผู้ใหญ่ทาง เอ เอส นะครับเพราะเนื่องจากว่าคอนเทนต์นี้เป็นคอนเทนต์ เอ เอส Original Content นะครับซึ่งก็ได้รับอนุมัตินะครับผมได้รับชมพร้อมๆกับแฟนๆไทยไปพร้อมๆกันทั่วโลกในวันที่ สี่ นี้นะครับซึ่งแฟนๆต่างชาติเนี่ยจะได้รับชมผ่านช่องทาง YouTube นะครับผมแล้วก็แฟนแฟนไทยก็รับชมผ่านช่องทาง เอ เอส Play ครับผม
อ่ามาที่ของโฟกครับ
ครับ
น้องๆก่อนยังไงบ้างครับ ตอนแรกวันนี้
ครับ
ตื่นเต้นครับ <chuckles>
ตื่นเต้นมากๆครับวันนี้พวกเราโอ้โหเรียกได้ว่าซุ่มซ้อมกันเต็มที่นะครับผมวันนี้ก็วันที่รอคอยมานานที่พวกเราได้ถ่ายทำกัน
อืม
แล้วก็มาให้แฟนๆดูกันทั่วโลกเลยนะครับผมดีใจครับดีใจนะฮะ
ครับ
แค่วันนี้ตอนแรกแฟนคลับมาให้กำลังใจหน่อย
โอ้โหไงฮะ
ก็รู้สึกดีใจครับที่แฟนๆให้การตอบรับเป็นอย่างดี แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นแฟนชาวไทยแล้วก็แฟนต่างประเทศนะครับ ที่บางคนบินมาจากต่างประเทศหรือว่าต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเพื่อมาให้กำลังใจพวกเรา
ครับ
แล้วก็มาดูซีรีส์พร้อมกันกับพวกเรารวมถึงแฟนๆที่ดูออนไลน์ด้วยครับผมก็ฟลุ๊คคิดว่าแฟนๆทุกคนก็น่าจะตื่นเต้นไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเหมือนกันครับ
เคมีความจิ้นเหรอคะของเรื่องนี้จะแบบ
เสิร์ฟตั้งแต่ตอนแรกเลยไหมเยอะ
โอ้
ถ้าถ้าถ้าจะให้ spoil เนี่ยผมว่าจุกๆแน่นอนครับผมสำหรับเรื่องนี้
<laughs> เออ
เพราะว่าเรื่องราวของความรักของพวกเราเนี่ย
ครับ
นะฮะเริ่มเลยเริ่มเลยนะครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอน
ใช่
นิดหน่อยไหม spoil นิดหน่อย
เอาเราเราเราก็จัดเลยอ่า
ที่หน่อยอีกแล้วเหรอ
teaser เนาะหกสิบล้านไป แล้ววันนี้ได้มาเจอแฟน
ก็ดีใจครับผมที่ได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีนะครับผมปล่อยไปตอนนี้ teaser ก็ก็ทะลุหนึ่งล้านไปแล้วก็ ถามว่าก็น้องๆทุกคนนะครับผมที่ตั้งใจทำงานเรื่องนี้นะครับไม่ไม่เฉพาะใช่เฉพาะทีมงานและโอมฟลุกอย่างเดียวนะครับทุกคนตั้งใจกันหมดพอมันได้รับ feedback ที่ดียอดวิวที่เยอะนะก็ทุกคนเชื่อได้เลยว่าน้องๆก็น่าจะ happy และหายเหนื่อยกันครับ ครับผมอ่ะไปเริ่มตั้งแต่คนแรกเลยครับผม อ่ามายกยกยกมา
ก่อนอื่นสวัสดีพี่ๆทุกคนนะ
สวัสดี
โอ้ยสวัสดีพี่
ขอขอมาตรงกลางดีกว่า
มาสักพักแล้ว
พี่นาทิวพี่นาทิวมาตรงกลาง
มาตรงกลางเลยครับอ่า มามาตรงกลางเลยครับผมอ่า
เรียนเชิญ
เข้าเข้ามาข้างหลังพี่นาทิวอ่า
รุ่นพี่รุ่นใหญ่ฮะ
พี่นาทิวต้องอ้อมมาข้างหลัง
สายหลุดแล้วสายหลุด
นี่พวกพี่เล่นอะไรครับเนี่ย
เออครับผมขอขอเวลาแป๊บเดียวครับ
เรียนเชิญครับ
อ่าเป็นไงครับ
โอเคครับผมผมมารับเชิญนะครับผม
พี่ยืนก็ได้
ครับผมนัททิวครับมา มารับเชิญนะครับน้องๆเขาเล่นเป็นนิสิตนักศึกษากันก็เรื่องนี้ได้รับการติดต่อมาตอนแรกดีใจมากครับ บอกว่าน้องนัททิวมาเล่นซีรีส์วายกันเถอะนะครับผมก็ดีใจนะครับก็ให้ผมเล่นเป็นอะไรครับ เล่นเป็นอาจารย์ครับ ก็ได้อยู่ครับผมก็ขอบคุณมากครับผมก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวฝากติดตามน่าจะมีผมใน อี พี หนึ่งนี้เลยครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะณฉัตรนะคะ ก็เล่นเป็นผู้บริหารสาว
โอเค
ที่แบบว่าเราก็ดีใจมากที่เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์วายและเป็นครั้งแรกเลย แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าน้องๆน่ารักมาก
นี่
ใช่แล้วแบบเราก็แบบว่ามีความฟินอยู่ที่ความหวานของเขาอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกดีใจมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอาเชิญครับเชิญครับ
อ่าคนต่อไปมุฟมาข้างหลังนะครับพี่พีทมาพี่พีทมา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 แทรกข้างหลัง
ตรงกลางครับ
เอามากลางเลยเอามาตรงกลางเลย
ตรงกลางเลยโอเคครับโทษครับโทษครับ โอเคครับ
เดี๋ยวไปทีละคนมาข้างหลังอ่ะบ้าง
ครับผมสวัสดีครับผมพีครับรับบทเป็นทอยครับผมก็ <laughs> รู้สึกตื่นเต้นมากๆที่ได้มาเล่นเรื่องนี้กับพี่โอมแล้วก็พี่ฟลุ๊คแล้วก็ทุกคนที่อยู่นี้นะครับก็เป็นเรื่องแรกของผมด้วย แล้วก็หวังว่าแบบทุกคนน่าจะชอบกันเป็นเรื่องที่พี่ๆทุกคนทีมงานทุกคนแล้วก็นักแสดงทุกคนเนี่ยตั้งใจทำมากๆ ก็ครบทุกรสแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องที่อบอุ่นหัวใจทุกคนมากๆครับครับผมขอบคุณครับ
ไปไปพี่ดิวก่อนมาพี่ดิวแล้วไล่มาพี่มีน
อันนี้คำถามว่าอะไรบ้างครับ
เป็นไงบ้างรู้สึกยังไง
เป็นไงบ้าง สวัสดีครับผมชื่อดิวนะครับ ก็รับบทเป็นพายครับ ก็ความรู้สึกวันนี้ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่ายังไม่มีใครที่ได้ดูเลย แล้วก็เป็นครั้งแรกจริง ๆ แล้วก็เราวันนี้ที่มาที่โรงเนี่ยก็คือเป็นได้ดูครั้งแรกเลยร่วมกันเนาะ ก็อยากจะฝากซีรีส์เรื่องนี้นะครับ เพราะว่าทุกคนพวกเราแล้วก็ทีมงานเนี่ยเต็มที่มากๆ แล้วก็ ฝากด้วยครับ
อ่าไปพี่พี่มีนพี่มีนอ่ามาพี่มีนมา
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ มีนนะครับรับบทเป็นโทนี่ครับผม ก็วันนี้ ได้เจอพี่ๆทุกๆคนก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับ ก็อยากฝากบอกพี่ๆทุกคนนะครับ ว่าฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยครับ พวกเราทุกคนตั้งใจกันมากๆเลยครับ ถ่ายทำกันขมักเขม้นมากๆเลยครับ ทุกซีน ออกจากความตั้งใจทุกทั้งหมดเลยครับผมก็ฝากด้วยนะครับซีรีส์เรื่องนี้ครับผมขอบคุณครับ
อ่าพี่โน่พี่โน่พี่โน่อ่า
นะครับรับบทเป็นเรน พี่ชายสุดหล่อของคิมนะครับ <laughs> ก็ตื่นเต้นมาก ทั้งจะได้ดู ซีรีส์แล้วก็ตื่นเต้นโชว์ด้วยพวกเราซ้อมกันมาแบบ สามสี่รอบแล้วเนาะแบบ ตั้งแต่เช้าเลย
ใช่เปล่า กี่รอบกี่รอบ
สิบรอบสิบรอบ
สิบรอบสิบรอบ
ก็ ครับทุกคนก็ตั้งใจทุกคนพยายามมาเป็นเวลานานเพื่อให้สมกับความการรอคอยของทุกคนนะครับ ก็ขอให้ชมอย่างมีความสุขนะครับ
Enjoy the show
มาพี่ยายไหมตัวเล็กเรามาพี่ยายไหมมา
ก็รู้สึกจริงๆ คือรู้สึกดีใจมากๆ ค่ะ เพราะว่า Love and Night นี่คือเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกเลยที่ใหม่ได้เล่นค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาก็จะเป็นแบบปกติทั่วไป แต่ว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องแรกรู้สึกดีใจมากๆ ค่ะ ต้องขอบคุณพี่นิวกับพี่โด่งมากๆ ค่ะ ที่ให้โอกาสใหม่นะคะ แล้วก็ดีใจที่ได้เจอพี่โอมกับพี่ฟลุ๊คด้วยค่ะ ก็ยังไงก็พวกเราทุกคนตั้งใจมากๆเลยค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ครับอ่ะพี่แพนพี่แพนหน่อยแล้วอ่ะ
ครับอ่าครับผมก็สวัสดีครับผมปีเตอร์แพนทัศพลนะครับก็ สำหรับวันนี้ก็จริงๆก็ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นที่นอกจากจะได้ดูซีรีส์ร่วมกันเป็นครั้งแรกแล้วเนี่ยก็ตื่นเต้นเพราะโชว์ของพวกเราด้วยนะเพราะพวกเราก็เตรียมตัวกันอย่างเต็มที่ แล้วก็จริงๆเนี่ยอานอกเหนือทั้งหมดเลยก็รู้สึกดีใจจริง ๆ ที่ว่าการรอคอยการลงงานทั้งหมดที่เราได้ทำไปเป็นระยะปีกว่าๆแล้วเนอะวันนี้จะได้มาดูพร้อมกัน แล้วก็รู้สึกยินดีมากครับที่ได้ร่วมงานกับพี่นิวพี่โอมพี่ฟลุ๊คแล้วก็ดรโด่งด้วยทุกคนเลยด้วยนะ ก็รู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นเหมือนกัน แล้วก็หวังว่าจะได้เจอกันอีกบ่อยๆ ครับผมฝากด้วยครับ
นะครับผมมา
พี่ปิง
อ่ะพี่ปิงเอาไปหน่อยอ่ะสั้นๆมา
สวัสดีครับปิงครับรับบทเป็นยูโรครับผมก็ ความรู้สึกก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับ ก็นี่เป็นซีรีส์เรื่องแรกของผมด้วยก็ เห็นเพื่อนๆพี่ๆทุกคนก็ตั้งใจกันทำงานมากครับ ผมก็ รู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ดูพร้อมๆกับทุกคนครับผมขอบคุณครับ
อ่ะพี่พี่ไลอ้อนขยับมาทางนี้อ่ะ
ครับก็สวัสดีครับไลอ้อนครับผมรับบทเป็นโอครับก็สำหรับเรื่องนี้ก็ตื่นเต้นมากๆเลยเพราะเป็นเรื่องแรกสำหรับผมครับผมแล้วก็ทุกคนในซีรีส์และก็ทีมงานทุกๆคนนักแสดงทุกๆคนเนี่ยเต็มที่มากครับผมแล้วก็อย่างที่พี่โอมบอกครับซีรีส์เรื่องนี้จบแน่นอนครับ
เฮ้ยจบดี
อ่ะพี่กันครับผมพี่กันมา
สวัสดีครับผมกันกิติกรนะครับรับบทเป็นเพชรนะครับเออรู้สึกก็ตื่นเต้นมากเลยครับที่ได้มาเล่นซีรีส์แล้วก็ได้ร่วมโชว์ในวันนี้กับพวกพี่ๆด้วยครับ แล้วก็ฝากติดตามซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับ Love at Nine Oh My Sunshine Night ครับขอบคุณครับ
ครับ อ่ะส่งท้ายมาที่โอมฟลุ๊คเนาะฝากซีรีส์กัน ฝากเลยครับปิดท้ายเลยฮะมาอ่ะ
ครับผมซีรีส์เรื่องนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับ ถ้าขาดกำลังใจนะครับผมจากแฟนๆนะครับผมที่ เอ่อส่งให้พวกเราอย่างหนาแน่นนะครับตั้งแต่ถ่ายทำจนมาถึงวันนี้นะครับ ก็ถือว่านะ success สำหรับพวกเราแล้วเพราะว่าวันนี้เราได้ดูกันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วหวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับซีรีส์ของเรานะครับผมสนุกแน่นอนฮะ
ครับผม ก็ฟลุ๊คก็ขอฝากช่องทางการติดตามนะครับ สามารถติดตามรับชมซีรีส์ของพวกเราได้นะครับผมทาง เอ ไอ เอส Play นะครับ เริ่มวันที่ สี่ กรกฎาคมนะครับ เวลา หนึ่งทุ่มตรงเป็นต้นไปนะครับ ก็มาดูซีรีส์พร้อมกันกับพวกเรานะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ